โอเคผมก็กล่าวสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับซึ่งเกม StellaSora นั่นเองนะผมก็เป็นเกมใหม่ที่แกะกล่องออกมาได้ไม่นานนี้เลยนะก็เมื่อวันที่ เก้า ตุลานี้เองนะผมที่ผ่านมาซึ่ง บอกเลยนะผมว่าเป็นเกมที่อ่าสำหรับพี่นะคือเล่นเพลินๆเนาะเออ อ่าเกมนี้เขาไม่ได้จ้างเนาะเออไม่ใช่สปอนเซอร์เด้อ อ่าใช่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เขาให้สุ่มกาชาเลยนะซึ่ง เอาจริงๆแล้วคือ คือตอนแรกก็จะไปหน้าล็อบบี้แต่แบบ เออมันให้เปิดเลยก็โอเคได้ไม่มีปัญหานะก็เลยเออโอเคเปิดตรงนี้แล้วกันเนาะเอออะไรแบบนั้น อ่ะโอเคผมก็เดี๋ยวรอมาเปิดกาชากันเลยเนาะเกมนี้เป็นเกมใหม่เนาะอืมใช่คือแบบเห็นดูมันน่ารักใช่ปะเออสิบโลเนาะซึ่ง เป็นแบบการันตีเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดได้ยี่สิบครั้งอะเอออ่ะเปิดไป อ่ะชื่ออืมอันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยนะแอนิเมชัน อืมสวยนะชิมภาพ art คือสวยมากเกมนี้ ใช่ อ่ะชื่อนะอันนี้ทำไงเอ่ยเปิดซ้ายอ่ะ ขวาด้วยโอเค แล้วก็อุ๊ยอันนี้คือลุงหรือเปล่าครับอ่าลุง
日々の生活のお手伝いをさせていただきます。
โอเค ได้น้องหัวน้ำเงินคนนี้มา
谷風火星のメイド、
อ่าไออ่านกินไม่ออก
菜の葉と申します。
โทษด้วย โอเคตัวต่อไป
準勇者の間ではね、
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวฟรีนะทุกคนเออเป็นตัวแจกฟรีเนาะ
一度目の出会いは縁、
อืม
二度目の出会いは
แล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่งเคยเล่นเลย แต่ว่าภาพ art ของการ์ดคือสวยมากดูดิ เออ art นี่สวยมากเลยนะ โอเค แล้วก็อาชื่ออุ้ยอันนี้อันนี้ดีนะ ดูดีนะคือภาพมันสวยอะเออภาพ art อะ จริงๆที่ภาพ art สวยสวยเพิ่งเคยเจอนะอ่าแล้วก็นี่มี ให้ save ด้วยนะซึ่งอ๋อนี่ไงสามารถ save ได้หมดห้าครั้งในการสุ่มอ่า อันนี้จะเป็น roll แจกในช่วงต้นเกมแล้วก็ได้เล่นเกมช่วงแรกก็น่าจะเจอแหละ นี่จะเป็น roll ที่แบบสุ่มได้ยี่สิบครั้งแล้วก็เอามาเลือกกันเอาแบบ เลือกได้หนึ่ง หนึ่งการสุ่มแบบว่าจะเอาตัวไหนเออเอาเซตไหนอะไรประมาณนั้น ก็โอเคสุ่มต่อไป อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เออสุ่มให้ครบโควต้าเลยกันนะยี่สิบครั้ง คือแบบมันมีมาแล้วก็ต้องจัดไปให้คุ้มสักหน่อย อ่าเคลียร์นี้อ่ะชื่ออุ้ยลุงแล้ว เชีย หวังว่าตอนเปิดจริงๆจะลุงบ่อยนะ <laughs>
星の塔の鼓動を
โอเค
リズムに乗せて届けます。ソロ活動中のベーシスト、
อุ้ยน่ารัก สาวกีตาร์เดี๋ยวนะสี่ดาว
キャラメルだよ。よろしくね。
โอเค โยรสกิวเนส
初めての共同でもし
แล้วก็ตัวระทองโอ้ เป็นสาวรอของสาวเท่ แล้วก็กัมมากวินแพนกวินน้อย โอเคโอ้วันนี้อ่าไอ้สีทองทองอีกอันหนึ่งมันไม่ใช่ตัวละครมันคือการ์ดนะ เราได้ตัวละครมาสองตัวนะอ่าโอเคก็นี้เป็นโลสุดท้ายแล้วนั่นเองผมก็ โอเคมาดูกันว่าจะได้ทองไหมโอเคจะได้ลุงหรือเปล่า อาชีพตู้แล้วก็เปิดชึบ อาชึบอ่าโอเค แล้วก็ทองฟิงอ่าเกลือ ได้ทองจริงๆด้วยไม่ได้ลุง ได้ตัว อู้ ตัวดี อือหือ โอเค แล้วก็ซึ่งตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าตัวไหนมันเก่งนะ ก็เลยตามใจชอบได้เลยแล้วกันเนาะ อ่า ซึ่งถ้ามีข้อมูลเยอะกว่านี้เดี๋ยวเอามาบอก อี พี สองแล้วกันนะ มีแน่นอน อี พี สองเกมนี้ อันนี้เป็นตัวละครที่แบบ มันมีการ์ดประจำตัวด้วยนะใช่ป่ะ มัน มัน มันแผ่นซีดีเลยอะ มันไม่ใช่การ์ดอะ มันแผ่นซีดีนะ น่าจะเป็นธีมแผ่นซีดีมั้ง มันเป็นธีมเพลงอะ แต่เพลงอย่างดังเลยนะจริง โอเค คือไม่รู้จะเอาตัวไหนเลย เอ่อ เอ่อ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนละกันนะ อ่ะ เอานี้แล้วกันเนาะ คือพี่ชอบน้องหัวดำอะ อืม ใช่ น่ารักดี คาวาอี้ นี่เป็นการ์ด เอ้ย เป็นแผ่นซีดี
私はコゼット、
นี่ผมตัวแบบอืม น่ารักมาก
エイヤの始末屋だよ。
ก็เป็นตัวเมนพี่อะตัวนี้ อืม
あなたは。
ชอบ ชอบผู้หญิงแบบนี้แหละนะ อืม นิ่งๆ ชอบกินชาเย็น เอ้ย อันนี้ อันนี้อาร์ตสวยนะ แล้วก็ตัวดุ้ง อ่า เป็น อ่า โรริ
花咲旅団のナズナだよ。
ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะ
頑張るのはあんまり得意じゃないけど、
เพราะว่า คือโหลดเกมมาก็เล่นเลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะแล้วข้อมูลมันก็น้อยด้วยนะ
魔王さんと一緒ならちょっとだ。
ประเด็นในเกมนี้ เออ โอเค อ่ะ โอ้ ตัวท้องหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะ แต่ก็ อุ๊ย ว้าว สุดยอดเลยนะครับเนี่ย ชุดนักเรียนซะด้วย อันนี้เป็นการ์ดตัวละคร เอ็ม แผ่นซีดี อันนี้เป็นตู้ธรรมดานะ ส่วนนี้ก็เป็นการ์ดของตู้ธรรมดา ก็สุ่มได้ โอเค คือยังไม่ผ่านนะตอนการสอนแล้วก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยคืออะไรบ้าง อันนี้จะเป็นรถ เอ่อ อ๋อ เป็น คืออะไรอ่ะ อ่า ลองกดเข้าไปดู เป็นด่านใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อ่า มาเป็นด่านเนาะ นี่ โอเค เล่น คือแบบพี่ว่าไงผมว่างั้นแหละ โอเค อันนี้คือ อ่า เลือกตัวละคร ก็มีประมาณนี้นะ ก็ เอ่อ โอเค อ่า ตัวนี้
出撃準備。
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เราได้เล่นเลยนะ เออ ใช่ แล้วก็ตัวนี้
さ、
ไอ้สามตัวนะฟรีนะ
最善を尽くします。
เนี่ย ไอ้สามตัวนะฟรีหมดเลย
了解。
ไอ้สองตัวนั้นเสียตังค์ โอเค นี่ก็กดเริ่มได้เลย แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ นั่นไง คือเลือกอัตโนมัตินะ โอเค
任務開始。
อ่า นี่ ก็จะทีมให้เราประมาณนี้เนาะ ก็ โอเค มีห้าดาวหนึ่งตัว แล้วก็ธาตุไฟ แล้วก็ เอ่อ ธาตุน้ำใช่ไหม มีธาตุอยู่บนหัวนั่นน่ะ เออ อันนี้เลือกยังไงเอ่ย อยาก อยากเล่นตัวเนี้ย เออ ไปก่อนแล้วกันนะ อ่า กดเข้าไปได้เลยกันนะ อ่า นี่ นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นแผ่นซีดีใช่ไหม อ๋อ ที่เราสุ่มๆมาที่พี่เรียกว่าการ์ดนั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวกดผิด แปลภาษาเฉยเลย อ่า นี่ไง เป็นการ์ดสินะ อ่า ใช่จริงด้วย ไม่ใช่การ์ดสิ เป็นแผ่นซีดีนะ มันเพิ่มอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกัน อ่า เราเล่นไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรแฮะ ขอดูเฉยหน่อยว่าไปเล่นยังไง ไม่รู้เป็นเกมแนวไหนเลยนะ คือแบบโหลดมาแบบโหลดเลยอะ แล้วก็ไม่รู้เกมไหนเลย อ่า
不意打ちすれば
เป็นเกมโอ้
楽に聖骸を倒せるんじゃな
เอาเราต้องบังคับด้วยสินะ ยิงอัตโนมัติแล้วก็อุ๊ย
さ、
โดนแน่เรียบร้อย ชนะแหละเย่
大丈夫？誰も怪我してない？
แล้วก็โอ้ มีการ์ดด้วย อันนี้ดีนะรู้สึกเจ๋งมากมันเหมือนไอเกมเขาเรียกว่าแนวเลยนะจำแนวการ์ดอ่ะเออเป็นแนวที่แบบจะมีความสามารถของการ์ดมาให้เลือกอ่ะคือ โอเคเอาที่เยี่ยมเลยกันนะไม่รู้อันไหนมันดี โอเค ก็ถือว่าเออคุมควบคุมได้ด้วยอ่าอุ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อ่าลงมาแล้ว โอเคไม่รู้ว่าทำยังไงเอ๊ะไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะแต่ ดูมันจะยิงอัตโนมัติแล้วก็ต้องบังคับด้วยนะอ่าอ่ะลองเล่นดู อ่ะชื่ออ๋อไม่ใช่ อ่ะนี่ใครเนี่ยสวัสดีครับพี่สาว โอเน่ซังเอ่อเป็นคำถามเนาะ เอ่อก็ถามว่าอะไรอะไม่รู้ <laughs> เออเลือกอันแรกแล้วกันนะ อ่าเหมือนคำถามแล้วก็แบบ
にならないよう精一杯頑張ります。
ให้ให้การ์ดมานะแล้วก็เออเอานี้แล้วกันนะ เยี่ยมเอาที่มันแนะนำแล้วก่อนแล้วกันนะเรายังไม่รู้เยอะ โอเคไป ด่านต่อไป ดูเหมือนจะเป็นด่านๆนะเอออันนี้คือสามทับห้าโอเค
うん、や。
อืมโอเคได้เราบังคับได้แล้วก็ยิงปิ้ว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 โอ้ยมันอยู่นะ ในเกมมันก็ได้เพลินๆอยู่นะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีชื่ออีนี่อีนี่เรียบร้อย ไปแช่แข็งไปโอ้โหน้ำแข็ง โคตรบัลเลอร์จิ้ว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  มีอะไรตรงพื้นด้วยอุ้ยมันมีกำดักตรงพื้นด้วยทุกคนเออต้องระวังโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ skill เพื่อนเรา โอเคประมาณนี้ก็เสร็จแล้วเนาะอ่าอันนี้คือเสร็จ ตาแรกเนาะแล้วก็อุ้ยสีเหลืองเอาเลย ดีไม่ดีไม่รู้เอาเลย โอเคไป มีลิฟต์ไม่ขึ้น เออเกมไม่ได้เป็นเพลินอยู่ทุกคนเลยไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้หนักอะเออชิวๆได้เลยเนี่ย
欲しいものは
เอออุ๊ยแล้วก็สอน โอ้โหสามารถแบบกด
何でもいいや。
auto ได้อะไรประมาณนั้นนะนะเออก็ใครที่จะเล่นก็กด
買い物は魔王さんに任せるよ。
auto ไปซะ อันนี้เป็นเอ้ยพี่สาว อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหใช้ใช้ไอ้นี่เนาะ ในการซื้อแต่พี่สาวแบบอืมคาวาอิเดสกา อันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นตัวอย่างการ์ดมั้งไม่รู้สิ อ่าเรามีสองร้อย candy ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะสะสมหรือเปล่า อาจจะสามารถสะสมในตาถัดไปได้ที่ไม่ใช่ด่านถัดไปที่เราจะไปไปนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้ อุ้ยอันนี้บอสแล้วป่ะเนี่ยอุ้ยดูดิ เขาทำดีเนี่ยเขาทำดี อุ้ยบอสโอ้โอ้ยตัวแล้ว ชื่อ บอสปิ้ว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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนผลักกูยิง
にゃにゃ
ยิงไปไหนแล้วนั่นน่ะ ปิ้ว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  damage เข้าหกเจ็ดมันจะตายวะไหนเนี่ยแต่ มันด่านเริ่มต้นเอง ปิ้ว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 อุ้ยเรียบร้อยเกาะแตกตาย เออ ชื่อ เรียบร้อยครับผม
どう？
เออก็เพลินๆดีนะ
仕方ない。
แต่ในอนาคตน่าจะแบบตายยากกว่านี้ในด่านถัดไปถัดไปถัดไปอ่ะเออ
ちょっぴり本気出してあげるよ。
อันนี้อ่ะเอาไปแล้วก็อันนี้เอิม
私、強くなった。
มันไม่มีแปลไทยอ่ะเออตรงนี้มันเสียดายมากเลยก็เข้าใจนะเกมเพิ่งเปิด ต้องรอสักหน่อยหนึ่งแปลไทยไม่รู้จะมีไหมในอนาคต ถ้ามีกลับไปเล่นแน่นอนของแปลไทย จะกลับมาเล่นเนื้อเรื่องด้วยเออ ถ้ามีแปลนะ ไม่ได้มีแปลก็เออออกไปก่อน โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่โอ้โห เกมเล่นเพลินๆแล้วก็ได้อันนี้มาเป็นเอออะไรสักอย่างเลยแหละ เออเป็นระดับของกลุ่มตัวละครเหรอ แล้วก็ save มันมัน save อะไรวะน่ะ โจ วิน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เอิม อ๋ออะไรอันนี้โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือนเขาอ๋อ stack แบบที่เราไปสู้ใช่ป่ะ เออแล้วก็อันนี้เป็น เอ พี ซี ให้การเราแล้วก็โอเค ไม่รู้เรื่อง แล้วก็อันนี้ อ๋อกิจกรรม อ่ะกดเข้าไปดูหน่อยสิ อ๋อเป็น quest รายวัน โอเคเข้าใจละ เป็น quest รายวันสินะแล้วก็อันนี้
こんばんは。お腹が空っぽ。
เป็นปีนแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่าดูเหมือนจะเป็นที่ฟาร์มของเนาะ อันนี้เอ่ออ่ะ แล้วก็กด go ไม่รู้ว่าโซนอะไรอะกดไปก่อน นี้เลือกตัวละครเลยทำมีแค่ตัวเดียวเนี่ย อ๋อมันเป็นเซตเนาะนี่ไง ไอ้เลขสามนี่ดีไหมเนี่ยสรุป
出撃準備。
<laughs> ไม่รู้เลยอ่ะกดเข้าไปก่อนแล้วกันนะ อืมทำไมตัวละครเนี่ยคุ้นๆจังเลยอ่ะ โอเคไป เอ้ยมาแล้ว ไอ้เพนกวิน ไปโอ้โหโดนโดน
どう？
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย เพราะแต่ละตัวก็มี pattern ที่ต่างกันด้วยนะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บหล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 บจุ๊บจุ๊บโอ้โอ้ยโดนชน
うん、や。
อืมเรียบร้อย มันมีจังหวะหลบที่แบบโดนโจมตีพอดีด้วยนะเออ โคตรเท่อะนั่นแหละ เฮ้ย มันสตันอยู่
せーの。
ปิ้ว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 เรียบร้อยผมชนะแบบชิวๆแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับด่านนี้ง่ายมากเลยนะฟาร์มของน่าจะเป็นฟาร์มพวกเลเวลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเนี่ยไอ้สมุดเนี่ยก็คือไม่แน่จุยรุยนี้น่าจะใช่นะดูทรงแล้วเนี่ยอ่ะแล้วก็โอเคอันนี้เป็นอ๋อดูเหมือนจะเป็นตัวละครหรือเปล่าใช่ไหมอ่าใช่จริงด้วยโอเคนี่เป็นตัวละครนั่นเองครับผมอ่าก่อนมันให้อัพตัวละครน้องหัวเหลืองคนนี้อ่าตัวนี้คืออัพเลเวลเนาะอ่าโอเคโอเคโอเคประมาณนี้ก็โอเคเข้าใจแล้วอัพเลเวลสินะแต่จะเอาอัพตัวนี้อ่ะจะอัพตัวนี้อัพน้องคนนี้อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นหมวดเรื่องอ่าน่าจะเป็นหมวดเรื่องแหละนี่ไง
余裕余裕。こんばんは。お腹が
chapter หนึ่งและ chapter สองขี้เกียจเล่นมันไม่มีแปลไทยมันมีแต่ไทยแล้วง่วงมากเลยตอนกดเข้าไปอ่ะอ๋อนี่จะเป็นตัวละครเราเนาะนี่เป็นผู้ชายส่วนนี้เป็นผู้หญิงเนาะคือผู้ชายมันก็หน้าหวานหวานผู้หญิงแม่งหน้าอย่างเท่แบบอืมต้องกลับกันไม่ใช่หรอวะโอเคแล้วก็น่าจะไม่มีแล้วแหละได้แค่แบบโอเคไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเออน่าจะมีเอ่ออันนั้นอะไรนะกดรับรางวัลนิดๆหน่อยๆที่ตัวเกมมันให้มาอ่าอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะซึ่งมันไม่มีแปลไทยอันนี้เป็นกราฟปรับสูงหมดเลยอันนี้เป็นหกสิบเฟรมกับสามสิบเฟรมซึ่งตอนไม่ได้จริงเฟรมมันตกมากๆเลยนะน่าจะเป็นเพราะกีบอัลติมายังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะอันนี้อ่ะเราปรับหกสิบดูเผื่อมันลื่นขึ้นนะไม่รู้มันช่วยไหมนะเออแล้วก็โอเคอันนี้คืออะไรเอ่ยอะไรอ๋อปรับ
来たね。誤解されるのは嫌だ。
ยู ไอ ให้มันเถิบเข้ามาไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นแฮะไม่เคยใช้เลยอ่ะอันนี้เสียงอันนี้การต่อสู้อันนี้โอเคไม่มีภาษาไทยเยี่ยมยอด
携帯の中に住めたら。
แล้วก็มีให้กดอีกเอ่ยอ่ะตรงนี้เป็นเอ่อถ้วยรางวัลที่เราไปทำมาเนาะโอเคอันเจตรงนี้คิดว่าน่าจะแบบเอาไปสุ่มตัวละครแน่นอนเออเป็นเกมเติมเสียนะอันนี้ฉันเล่นเกมกาชามาเยอะนะไม่ต้องห่วงแล้วก็เป็นหมวดสอนนะโอเคไม่มีอะไรมากสอนเราว่านี้ทำอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นอ่าโอเคแล้วก็น่าจะหมดแล้วป่ะอันนี้อ่ะจดหมายเอ้ยแจกตัวละครด้วยนี่หว่าโอเคจดหมายอ่ะกดรับมาได้แผ่นซีดีมาด้วยนะอันนี้นะครับผมโปสเตอร์แผ่นซีดีแล้วก็ตัวละคร
冒険に連れて。
เอ เอ็น เอ็น ลืมชื่อแฮะเออโอเคก็ประมาณนี้เนาะโอ้ได้มาดีนะก็แจกตัวละครห้าดาวต้นเกมเลยเหรออันนี้ก็ถือว่าเอ้ยห้าดาวสี่ดาวนะมองไม่ทันน่าจะห้าดาวน่าจะไม่ผิดเออก็อะไรกันก็เจอใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ประมาณนี้แหละเออ
こんばんは。お腹が空っぽ。